โอ้ย โอ้ย เปลือกกล้วยใครมาวางทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย โหพี่ดรีมทำไมเอาเปลือกกล้วยไปทิ้งตรงนั้นน่ะ
อ้าว สงสัยมันหล่นตอนที่พี่เดินมาตรงเนี้ย
อ๋อ แล้วช่วงนี้พี่เป็นไรอ่ะ เห็นกินแต่กล้วย
ช่วงนี้พี่ลดความอ้วนอ่ะ
ลดความอ้วนกินแต่กล้วยเนี่ยนะพี่ดรีม
อืมใช่ ก็พี่ไม่อยากกินข้าวอ่ะพี่ก็เลยใช้ทางลัดน้ำหนักจะได้ลดไวๆไง
หนูว่าวิธีนี้น่าจะไม่ work นะพี่ นอกจากน้ำหนักพี่จะไม่ลดแล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่ก็กลับมากินนู่นกินนี่เยอะกว่าเดิมอีก
เอาน่าพี่ขอลองดูก่อนพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าวิธีเนี้ยมันจะลดจริงหรือเปล่า
อืม แล้วแต่พี่ดรีมอ่ะ งั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะ
อ้าวดีมเป็นไรอ่ะน่าเครียด
เซ็งนิดหน่อยอ่ะพี่
เป็นไรอ่ะเล่าให้พี่ฟังได้นะ
ก็ช่วงนี้หนูหาซื้อกล้วยไม่ได้เลยอ่ะพี่นัทพอจะมีร้านที่ขายกล้วยมั้งปะ
อืม พี่ว่าพี่พอจะหาให้ได้อยู่นะ
จริงเหรอพี่งั้นเดี๋ยวหนูฝากซื้อเลยนะ
ได้ได้เดี๋ยวพี่เอามาให้ โหกล้วยเต็มเลยอ่ะเอาเครือไหนดีเนี่ย อืม อันนี้แหละโหสุกพอดีเลย
กล้วยฉัน น้อย กล้ามาขโมยกล้วยฉันใช่ไหม ได้ ใครที่กินกล้วยที่ขโมยฉันไปขอให้มันกลายเป็นสัตว์ประหลาดด้วยเถิด
อ่ะดีมได้แล้วกล้วย
ขอบคุณนะพี่
งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
โอเคจ้า พึ่ง ไปข้างนอกเป็นเพื่อนพี่หน่อยสิ
โอเคพี่ดรีม โหพี่ ขนาดขับรถยังกินกล้วยอีกนะ
ก็มันหิวนี่ วันนี้พี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ
สงสัยน้ำหนักลดละมั้งพี่ดรีม
ก็ลดอยู่นะ สองขีดอะ
โหลดเยอะจังเลยเนาะ เฮ้ยพี่ดรีม พี่ พี่ดรีมเป็นไรอะ พี่ดรีม พี่ดรีมเป็นไรอะ พี่ดรีม พี่ดรีม พี่ดรีมเป็นไรอะ ทำไงดีอะ ขับรถก็ไม่เป็น จะพาพี่ดรีมไปโรงพยาบาลยังไงเนี่ย ไม่มีรถผ่านมาสักคันเลยอะ เฮ้ยทำไงดีเนี่ย เฮ้ย พี่ดรีมหายไปไหนเนี่ย พี่ดรีม เฮ้ย พี่ดรีมหายไปไหนแล้วเนี่ย ฮัลโหลพี่นัทพี่ช่วยด้วย ตอนนี้พี่ดรีมกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วไม่รู้อ่ะ
ฮะ อะไรนะพึ่ง แล้วอยู่ดีดิมเป็นแบบนั้นได้ไงอะ
ไม่รู้อ่ะพี่ ตอนแรกก็นั่งรถกันมาปกติ แต่พอพี่ดรีมกินกล้วยเสร็จอ่ะ พี่ดรีมก็กลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
สวยแล้วไง ต้องเป็นเพราะกล้วยที่ขโมยมาแน่เลยอะ
ฮะ อะไรนะพี่ ฮัลโหลพี่ ฮัลโหล
มาหาใคร
ป้าครับคือว่า
อ้าว ฉันถามว่ามาหาใครมัวแต่อ้ำอ้ำอึ้งอยู่ได้
คือผมเป็นคนที่ขโมยกล้วยป้าไปเองอะครับผมขอโทษนะครับ ยกโทษให้ผมด้วยนะ
<laughs> ฉันคิดไว้อยู่แล้วคนที่ขโมยกล้วยฉันไปกินน่ะต้องกลับมาเป็นไงล่ะคำสาปแช่งของฉันน่ะมันช่างรวดเร็วอะไรอย่างนี้
ไม่มีทางไปแล้ว พี่ดรีม นี่เพิ่งเองไงพี่ตั้งสติหน่อยดิ
นะครับป้าผมขอโทษจริงๆครับยกโทษให้ผมด้วยนะ
ก็ได้ฉันยอมยกโทษให้ก็ได้ ถ้าไม่มีอะไรแล้วกลับไปได้แล้ว
ขอบคุณนะครับป้าผมไปนะ
พี่ดรีม พี่ดรีม พี่ดรีมตื่น พี่ดรีม
ที่นี่ที่ไหนอะพึ่งแล้วเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไง
อยู่ๆพี่ก็กลายเป็นตัวกล้วยอะไรไม่รู้อ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะพี่ดรีม
ฮะ ที่นี่นะจะกลายเป็นกล้วย มันจะเป็นไปได้ยังไงอะ
ก็ใช่อ่ะดิพี่ รีบพาหนูกลับบ้านเถอะ ไปพี่